สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับ ซึ่งมีตลาดนัดเย็นนะครับวันนี้ ก็จะมาดูบรรยากาศนะครับ ตลาดนัดตอนเย็นๆที่บ้านหนองแวงว่ามีอะไรขายมั่งนะครับนี่ร้านนี้ก็จะเป็นขนมครกนะครับ แล้วก็ร้านยำร้านกับข้าวต่างๆ นานานะครับเยอะแยะมากมาย ร้านผลไม้ปลาหมึกย่างก็มีนะครับ แล้วก็ร้านขายพริกหอมกระเทียมเนี่ยก็จะเป็นร้านแมงทอด ซึ่งผมมาวันนี้ก็จะมาดูก่อนนะครับว่า จะมีพื้นที่พอที่จะลงมาขายได้ไหม ซึ่งดูแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้มาขายนั่นนี้นะครับ ซึ่งถ้าได้มาอาจจะได้มาถ่ายบรรยากาศตลาดตั้งแต่เริ่มช่วงที่ตั้งร้านครับ แล้วก็ ถ้าผมหาวันที่ลงขายของได้ครบทุกวันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็งานช่างต่างๆนี่อาจจะไม่รับนะครับ อาจจะรับแค่งานเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมาเน้นเรื่องการทำโต๊ะพับนะครับ แล้วก็จะนำเสนอในการใช้โต๊ะพับนะครับในตลาดต่างๆ ก็สำหรับใครที่ต้องการโต๊ะพับนะก็สามารถสั่งมาได้นะครับ ในใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ ซึ่งผมจะลงเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ คือต้องการขนาดไหนแบบไหนนะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ในเรทที่พอจะทำได้ ผมก็จะทำให้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นงานตามใจลูกค้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พาดูบรรยากาศในการมาเซอร์เวย์ตลาด ก่อนที่จะมาขายจริงในช่วงต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่างขาเลาะนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ